สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญคะ
สวัสดีครับน้องหมิวครับ
โอ้โห ประเด็นข่าวช่วงนี้ร้อนหลายเรื่อง
หลายเรื่อง
พี่สำราญอยากจะให้จับตาอะไรก่อนดีคะ
ก็หนีไม่พ้นแล้วครับเรื่องกัมพูชา จะต้องทำศึกกันต่ออีกยืดเยื้อ
จะจบยังไงนะ
จะจบยังไงเรื่องนี้นะครับเดิมพันสูงลิ่ว
ค่ะ เพราะฉะนั้น เพื่อให้เกิดความชัดเจนนะคะ เราจะคุยกับคุณปานเทพพัวพงษ์พันธ์ค่ะ ท่านเป็นคณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัย มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้ว อาจารย์สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านและท่านผู้ชมที่เคารพครับ
อาจารย์ปานเทพคะคุณภูมิธรรมเวชยชัยเพิ่งจะให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่สดๆร้อนๆนะคะ
ครับ
ว่าขอให้ทุกฝ่ายอย่าปั่นข่าวเพื่อตอบโต้กัมพูชา <laughs> เพื่อรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากบอกไปยังคุณภูมิธรรมไหมคะ
ข้อแรกก่อนนะครับเรื่องความสัมพันธ์ก็เรื่องหนึ่ง แต่การประท้วงในนามรัฐบาลในสิ่งที่กัมพูชาพูดเท็จ อันนั้นเป็นสิ่งที่ต้องทำครับณขณะนี้เนี่ยการประกาศว่าปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาควาย และปราสาทตาเมือนโต๊ด รวมไปถึงช่องบกเนี่ยเป็นคำประกาศของฝั่งกัมพูชาว่าอยู่ในดินแดนของกัมพูชา
ซึ่งเป็นเท็จ
ครับ
และจะไปศาลโลกนะครับและการที่ฝ่ายไทยในฐานะรัฐบาลไทยเนี่ย
ใช่ไหม
จะต้องมีความชัดเจนในทางสากล และการประท้วงกัมพูชาว่าไม่ใช่ พื้นที่ดินแดนเหล่านั้นเป็นของราชอาณาจักรไทยณขณะนี้ เราเพียงพูดว่ามันอยู่ในเงื่อนไขการเจรจา MOU มันเป็นคนละเรื่องกันนะครับ ยิ่งคุณภูมิธรรมประกาศว่า พื้นที่ที่ถูกรุกราน200 เมตรเป็น No Man's Land ทั้งที่เป็นดินแดนประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ หลักฐานทั้งหมดในการไม่ยืนยันในนามรัฐบาลไทยเนี่ยมันจะเป็น digital footprint หรือหลักฐานทางดิจิทัล ที่บันทึกเอาไว้ว่าประเทศไทยยังไม่ได้ประกาศเลยว่ามันคือดินแดนไทยอาจจะมีนะครับกองทัพบก
ครับ
หรือแม้ทัพภาคที่2ประกาศอย่างชัดเจนแต่เขาไม่ใช่ตัวแทนรัฐไทยครับ รัฐไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยจะทำตัวคลุมเครือและมาพูดเอาเท่ว่าเราต้องปกป้องอธิปไตยโดยที่ยังไม่ยืนยันว่าแผ่นดินไทยอยู่ที่ไหนไม่ได้ครับดังนั้นผมก็หวังว่า มันไม่ใช่เรื่องการปลุกปั่นให้เกียรติชังนะครับแต่เป็นการรักษาสิทธิ์ในฐานะการประท้วงโดยเพื่อไม่ให้เข้าข่ายกฎหมายปิดปากดังที่ตัวปราสาทพระวิหารเคยสูญเสียไปนะครับ
ทีนี้เนี่ยพูดถึงนี่ไหนๆก็แผนที่แล้วอาจารย์ปานเทพ1 ต่อ 200,000 1 ต่อ 50,000 1 ต่อ 200,000นี่ว่ากันถึงที่สุดแล้วมันก็อยู่ใน MOU 2543 อย่างเนี้ย เราจะปลดล็อกแผนที่นี้ อย่างไม่ยอมรับแล้วให้มีผลทางปฏิบัติได้อย่างไรครับวิธีทำ
คือข้อที่ คือวิธีการเป็นอย่างนี้ครับข้อแรกก่อนเนี่ย เราต้องเข้าใจว่าเราอาจจะพลั้งพลาดไปแล้วในการเซ็น MOU
ครับ
2543 ที่มีข้อกำหนดในเรื่องของแผนที่1 ต่อ 200,000 เอาไว้ในข้อ1 คควาย
ใช่ใช่
ในขณะที่ MOU 2544 เนี่ย ก็เป็นการ ไม่ปฏิเสธเส้นไหลทวีปของกัมพูชาที่เรียกร้อง โดยมีการละเมิดน่านน้ำ ภายในรอบเกาะกูดแล้วก็12ไมล์ทะเล
ครับ
อาณาเขตรอบเกาะกูดนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วตั้งแต่ปี 2542 ขออภัย 43 และ
ครับ
44 ดังนั้นถ้าเราจะแก้ไขเนี่ยมีทางเดียวครับคือยกเลิก
ยกเลิก
และการยกเลิกเนี่ยจะยกเลิกอย่างไร ผมว่ามี2ประเด็น ประเด็นที่1เนี่ย เราต้องยืนยันว่าที่เราต้องยกเลิกนั้นเพราะบันทึกความเข้าใจนี้ ก่อให้เกิดการพิพาทมาตลอด25 24 ปีและ25 ปีนะครับนี่คือข้อแรก
ครับ
ดังนั้นไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการสร้างมิตรภาพ ระหว่างสองประเทศเป็นลักษณะของการทำให้เกิดความคาดหวัง
อืม
มากเกินหลักธรรมชาติในบริเวณทางบกเกินกว่าสันปันน้ำและขอบหน้าผา
อืม
จากฝั่งกัมพูชา และมีความคาดหวังเกินหลักเส้นมัธยฐานตามกฎหมายทะเลสากล
ครับ
ในทางทะเล เมื่อเรายืนยันเช่นนี้เนี่ยเราก็กำหนดได้ครับว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิด400 กว่าครั้งตลอด 25 ปี
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้เกิดการพิพาท การรุกล้ำมาโดยตลอด เราสามารถประกาศยกเลิกได้ครับ
อืม
ประการที่2ก็คือว่าถ้าไม่แน่ใจ ก็ต้องอย่าลืมว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มีบทเปลี่ยนแปลงอาณาเขตหรือสุ่มเสี่ยงว่าจะมีบทเปลี่ยนแปลงอาณาเขต และความมั่นคงเกิดขึ้นหรือกระทบต่อความมั่นคงภายในประเทศและเศรษฐกิจซึ่งปัจจุบันเกิดแล้วนะครับ
ครับ
เราก็สามารถดำเนินการใช้ หลักฐานชิ้นนี้เนี่ยขออนุมัติในการยกเลิกทั้งหมดโดยรัฐสภา
อืม
เพราะมันเกี่ยวข้องกับบทเปลี่ยนแปลงอาณาเขต
อืม
ซึ่งต้องอาศัยรัฐสภาและ พระบรมราชโองการหรือพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 178 นะครับทำสองประการนี้ได้เราก็ยกเลิกได้ครับและถามว่าต้องทะเลาะด้วยการรบกันไหมไม่ต้องนะครับเพราะว่าการประชุม
อืม เท่ากับอืม อืม
JBC ยังมีอยู่ไม่ได้แปลว่าไม่มี MOU แล้วคุยกันไม่ได้
อันนี้เรายกเลิกไฟ
การประชุมก็มาตกลงกันใหม่ว่า
ใช่
บันทึกความเข้าใจที่ใช้แผนที่ซึ่งปัจจุบันกำลังใช้ดาวเทียมอยู่ คุณประสาทวินิจฉัยอ้างว่ามันเป็นแผนที่ดาวเทียมดังนั้นมันก็ต้องมาคุยกันใหม่อันนั้นคือแผนที่การเดินสำรวจ
ครับ อืมอืม
ไม่ใช่แผนที่ตาม MOU ที่กำหนดเอาไว้ข้อ1คควาย
ครับ
ซึ่งระบุให้ใช้แผนที่ที่จัดทำขึ้นโดย ฝรั่งเศสนะครับแล้วยังมีบันทึกเอาไว้ใน MOU ตอนเสนอมติครม.ในการเข้าที่ประชุมเพื่อทราบเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน
อืม
2543 ว่าให้หมายถึงแผนที่มาตราส่วน1 ต่อ 200,000 ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งครับ
อันนี้
ยกเลิก
ดังนั้น
เรา
ฝ่ายเดียวได้เหรอคะอาจารย์
ถ้าเราจะใช้แผนที่ธรรมชาติเราก็เป็นเหตุผลใหม่ที่จะยกเลิกในสิ่งที่เกิดความขัดแย้งและไม่เป็นธรรมต่อทั้งสองประเทศครับ
ครับ เรายกเลิกฝ่ายเดียวก็ได้ใช่ไหมอาจารย์ปานเทพ
ได้
ไม่มีปัญหา
อืม
สัญญาจะเกิดขึ้นยินยอมได้ด้วยความเข้าใจต้องเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะยกเลิกทำได้ทันทีครับ
อืม
ค่ะ
เพราะเท่ากับสัญญานั้นเป็นบันทึกความเข้าใจที่เคยผูกพันมันก่อนหน้านี้เมื่อมีสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจ มันก็แปลว่าเป็นบันทึกแห่งความไม่เข้าใจ
อือฮึ
เราก็ต้องยกเลิกครับไปสู่การบันทึกความเข้าใจที่ตกลงกันใหม่ จะใช้เวลาการประชุม JBC หรือ JPC หลังจากนี้ก็เอาให้เป็นที่ยุติแต่อย่าไปเสียเปรียบจนเกิดความคาดหวังในการรุกล้ำ
อืม
คาดหวังว่าจะเกิดการพิพาทแล้วก็จะไปศาลโลกเพื่อวินิจฉัยจาก MOU ฉบับนี้จากแผนที่ฉบับนี้อย่างที่กัมพูชาประกาศอยู่ตอนนี้ไม่ได้ครับ
ค่ะคือถ้าเกิดว่าเราไม่ยกเลิกเนี่ยคือยังไงคะมันมีโอกาสที่เราจะเพลี่ยงพล้ำถึงขนาดเสียดินแดนเหรอคะอาจารย์
ถูกปิดปากอยู่เรื่อยอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์
คืออย่างนี้ครับข้อที่หนึ่งเราไม่มีทางเสียดินแดนถ้าหนึ่ง ทหารไทยยังคงยืนยันตามแผนที่ที่ไทยควรจะใช้
อืม
ไม่มีใครรุกล้ำได้
ซึ่งทหารยืนยันเลย
สองตราบใดที่ รัฐบาลไทยประกาศว่าเราไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกและ
ค่ะ
เรายังยืนยันในดินแดนไทยเช่นนี้อยู่ ก็ไม่มีใครมาจัดการกับสิ่งที่จะเอาดินแดนจากประเทศไทยได้ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ปัญหาคือรัฐบาลไทยตอนนี้ยังมีความไม่ชัดเจนในการประกาศเรื่องดินแดนไทยในทางสาธารณะและในทางสากล ยังใช้คำพูดกว้างๆ
ค่ะ
กลวงๆ
ครับ
แล้วก็ทำดูเท่ว่าเราปกป้องอธิปไตยไทยแต่ไม่ยืนยันการประท้วงใน4จุดซึ่งเขามีความหมายนะครับปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองโต๊ะปราสาทตากวายและพื้นที่บริเวณช่องบกเนี่ยมันคือแนวสันปันน้ำทำไมเขาเลือก4จุด เพราะแผนที่ฝรั่งเศสจัดทำขึ้นนั้นมันรุกล้ำเกินกว่าสันปันน้ำและขอบหน้าผาทั้งสิ้น
อ
อืม
ดังนั้นถ้าเราไปยอมการปักปันใหม่
ืม
ที่ไม่ใช่ตามสันปันน้ำและหน้าผา
ครับ
แปลว่าเรากำลังสละสันปันน้ำและพื้นที่หน้าผาให้เป็นตามแผนที่ฝรั่งเศสซึ่งเขาเคลื่อนอย่างมียุทธศาสตร์ทั้ง4จุด เราต่างหากที่ต้องยืนยันจากเรื่องนี้ว่าเราไม่ได้ยอมรับในเรื่องเหล่านี้เลยและการที่ฝ่ายไทยจะมาอ้างว่าเราใช้1
อืมอืม
ต่อ 50,000 ไปดูสิครับว่าในนั้นเขากำหนดให้เราใช้แผนที่1 ต่อ 50,000 ในข้อความไหนไม่มีนะครับ
อืม อืม
อืม
ดังนั้นต้องยกเลิกอย่างเดียวนะ
เมื่อวานนี้ที่นายกแถลงข่าวด่วนและประกาศชัดเจนว่าเราไม่ยอมรับและไม่ได้เป็นภาคีของศาลโลกไม่เพียงพอใช่ไหมคะอาจารย์
อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ควรจะประกาศ
ค่ะ
แต่อย่าลืมนะครับว่ากัมพูชาเขามีความ เจ้าเล่ห์เพทุบายและมีความคิดว่าจะทำยังไงให้ประเทศไทยเนี่ยสร้างหลักฐานจนไปยอมรับที่ศาลโลกได้คืออะไรบ้างครับ
อืม
หนึ่ง เขาได้ ประกาศ ตามคำแถลงของกัมพูชาว่าในลำเจียนะครับรัฐมนตรีเลขาธิการของกิจการชายแดน ของกัมพูชาประกาศว่า ทั้งสองฝ่าย ยอมรับแผนที่มาตราส่วน1ต่อ200,000ใน MOU 2543เขาประกาศนะครับ
อืมใช่
เขาบอกว่าเขาประกาศ พอเราดูฝ่ายไทยปฏิเสธไหม ไม่มีคำแถลงว่าเราปฏิเสธ
อืม
มีแต่ยอมรับว่าเรายึด MOU 2543 ที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกัน
ครับ
เอาเฉพาะคำแถลงการสองฉบับนี้ไปเปรียบเทียบเราก็เสียเปรียบแล้วครับ
อืม
เท่ากับว่าเราไม่ปฏิเสธตัวแผนที่ สองยังดีที่ฝ่ายไทยบอกว่าเราไม่ไปศาลโลกอันนี้ถูกต้องแล้ว
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ระวังการนิ่งเงียบนิ่งเฉยและไม่ประท้วงในสิ่งที่กัมพูชารุกล้ำทั้ง4พื้นที่กัมพูชาอ้างว่าฝ่ายไทยนิ่งเฉย
ครับ
กับ4พื้นที่นี้
อืม
ไม่ประท้วงว่าเป็นดินแดนของไทยแล้วเขาเข้าสู่ศาลโลกเขาอาจจะไม่สามารถขึ้นสู่ศาลโลกได้ฝ่ายเดียวแต่อย่าลืมนะครับเขาไปฝรั่งเศส
ครับ
เพราะอะไรครับ
อืม
ฝรั่งเศสอยู่ในพื้นที่ที่จะกำหนดเวทีศาลยุติธรรมระหว่างประเทศให้ออกมาโดยที่ไม่สนใจไทย เขาก็ทำได้แต่ตราบใดที่ไทยไม่ยอมรับและรักษาธิปไตยอยู่เราก็จะสามารถรักษาธิปไตยไทยได้อยู่ประการที่สองอย่าลืมนะครับ
ครับ
ฝรั่งเศสมีโททลซึ่งเป็นบริษัทพลังงานได้รับสัมปทานในฝั่งกัมพูชา
อืม
ในพื้นที่ใกล้เกาะกูดเขาไป ในประเทศที่จะได้ผลประโยชน์ในการเอื้อประโยชน์ต่อฝั่งกัมพูชาเราต้องรู้เท่าทันทั้งการประท้วงในทางสากลให้ยืนยันแผ่นดินไทยชัดเจนวันนี้ยังไม่มีใครหักล้างนะครับ
ครับครับ
สองเรื่องสำคัญหนึ่งนายกรัฐมนตรีประกาศว่าเส้นไหลทวีปเขาก็อ้างของเขาเราก็อ้างของเราถ้าตกลงกันไม่ได้เราก็แบ่งกันคนละครึ่งแสดงว่านายกไม่ปฏิเสธการรุกล้ำทะเลภายในรอบเกาะกูดไม่ปฏิเสธ12ไมล์ทะเลอาณาเขตรอบเกาะกูด เราจะเสียเปรียบทันทีนะครับเท่ากับว่าเรานิ่งเฉยและไม่ปฏิเสธ
ครับ
เช่นเดียวกับพื้นที่โนแมนส์แลนด์มันก่อให้เกิดปัญหาใหม่คือการตัดไม้ทำลายป่าเพราะเป็นพื้นที่มนุษย์ห้ามเข้า
ค่ะ
ถ้าเรายอมรับเช่นนั้น
อืม
อีกหน่อยพื้นที่200เมตรที่เป็นเส้นขีดทั้งหมดนี้นะครับมันก็ถูกลุกล้ำ เป็นจำนวนล้านไร่ได้นะครับ
อืม
ตลอดแนวชายแดนที่จะตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยเพิ่มเติม ซึ่งเราณเวลานี้ก็ยังไม่มีการแก้ไขคำพูดผิดในทางสาธารณะทั้งสองประเด็นและมันปรากฏในทางสากลและบันทึกไปตลอดในการต่อสู้คดีความในอนาคตครับ
อันนี้ก็ต้องแก้ ครับ เอาละครับถามนี้ก่อนอาจารย์ปานเทพชัดเจนข้อเสนอแนะนะครับ
ครับผม
อย่างน้อยก็ต้องยกเลิก2
ครับ
MOU ให้ได้นะครับขอบพระคุณอาจารย์ปานเทพนะครับ
ถูกต้องครับสวัสดีครับครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
ครับ
คุณปานเทพพัวพงษ์พันธ์นะคะ
ว่าจะถามถึงเรื่องการกดดันหน่อย
อือฮึ
ปิดชายแดนยังไงให้มัน จี้ไปที่ใจกลางของฮุนเซนหน่อย
ค่ะแต่เมื่อวานนายกก็มอบอำนาจให้รัฐมนตรีช่วยกลาโหมเป็นผบ.เหตุการณ์แล้วนะ
จะ บิ๊กเล็กบิ๊กเล็ก
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราติดตามกันต่อนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาจับตาสถานการณ์การเมืองไทยกันบ้างค่ะ
เฮ้ยโจมาโจมา
เออเออ
คือเจ้าหน้าที่มาเต็มเลยมาเป็น10เลยเพียบเลย เฮ้ยโจมาก็เก็บเซฟไฟแช็กเซฟยาเส้นเซฟอะไรกันหมดเลยนะเขาขายทีละห้องเลยตึ้ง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 ที่ผมอยู่กันอ่ะเขาเรียกชื่อพวกผมเลยพวกผมก็งงไง ไปไหนพี่ ซูเปอร์แม็ก